อดีตเลขาธิการอาเซียนแนะเอกชนไทยเร่งปรับตัวรับการเปิดเสรีเสรีการค้าในอาเซียน พร้อมกับแสดงความเป็นห่วงสถานการณ์การเมืองไทยที่อาจทำให้ข้อตกลงต่างๆของอาเซียนต้องหยุดชะงักค่ะ นายสุรินทร์พิศสุบรรณเลขอดีตเลขาธิการอาเซียนกล่าวในงานสัมมนา โครงการพัฒนาศักยภาพสมาคมการค้าในหัวข้อ เอ อี ซี บวกหก กับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการค้าแนะให้ภาครัฐเอกชนไทยเร่งปรับตัวรองรับการเปิดเสรีตามกรอบข้อตกลงต่างๆของอาเซียนให้มากขึ้น เพราะว่าหลังจากนี้ไปการแข่งขันจะมีความรุนแรงขึ้น ทุกฝ่ายจะต้องทำงานเชื่อมโยงกันเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับภาคธุรกิจไทย อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าเป็นห่วงขณะนี้ก็คือสถานการณ์การเมืองไทยที่หลายประเทศในอาเซียนกำลังจับตามอง เนื่องจากสูญญากาศทางการเมืองโดยเฉพาะการไม่มีสภาผู้แทนราษฎร อาจส่งผลทำให้กรอบข้อตกลงในด้านต่างๆของอาเซียนต้องหยุดชะงักและไทยอาจเป็นตัวถ่วงประเทศอื่นๆ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยจะต้องเร่งหาทางออก